มาแล้ว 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 พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ โอ้ย เฮ็ดฝ้าครับ เฮ็ดฝ้า
อันนี้แต่เพิ่นคนละผ้าอันดวงคนละดวง
เฮ้ย ข้างนอกเป็นหยังนอกวันนี้
ตีแล้ว
โอ้ย เราก็มานะครับนะ ทีมงานของเราก็มีอยู่สามคน โอ้ย สุดยอด หลังศาลาหลังบางใหญ่เฮ็ดสามคน นำทีมโดยช่างซุนนะครับ แล้วก็ช่างน็อต น็อตสายตึงแห่งบ้านไผ่ล้อมนะครับนะ เอาไปอีกแผ่นหนึ่งก็ได้เด้อ นี่ช่างน็อตก็ยิงแบบชำนาญเลยเนาะ สมัยอยู่กับเฒ่าแก่เก่าเด้ เป็นแนวใด เพิ่นบ่สอนงานให้บ่ หรือแนวใด
ค่อยพัฒนาไปครับ
โอ้ ค่อยพัฒนาไป ได้ยินข่าวว่าเฒ่าแก่เก่าสิมาเอาไปเฮ็ดงาน เป็นแนวใด
ก็ขอดูก่อน
ขอดูก่อน
ขออยู่กับช่างเดี่ยว ชาแนลไปก่อน
โอ้ย คำค่อยส่งกลับเดี๋ยวเจ้าสิไปอยู่บ่
ไม่อยากไปเท่าไหร่ครับ ตรงนู้นโดนแดด
เป็นหยัง
ตรงนี้งานร่มครับ
งานในร่ม โอ้ย ช่างสิงห์บ่ดีตรงใดช่างสิงห์นี่ ฮะ
แต่ว่าไม่ได้ดี แต่ว่าโดนแดด
โดนแดด
โดนแดดครับ ขอมาอยู่กับช่างเดี่ยว ชาแนลก่อน
โอ้ย ถ้าค่อยปล่อยคืนไปเด้
ฮะ
โอ้ มีการทวงเงินใส่หน้ากล้องอีก ค่าปะยางรถเพิ่นเว้า ตัวตึงแห่งบ้านโพนนาไก่ ตัวนี้
สกรูอยู่ที่สกรูกับไปเตะมันเลยเนาะ ช่วยไปได้แล้ว
อาจารย์เชียนยังครับ
โอ้ ผักแกงคูนมาทีเดียว
ผักแกงคูน แล้วก็มาเบิ่งมัน สร้างสิ่งนี้ แม่นหยังเกาะ บริษัทหยังเกาะ ชื่อบริษัทแม่นหยังเกาะ ฮะ
หลายรอบหลาย
หึ
ว่าหลายรอบหลายเท่าละ
มันมีนะเที่ยงธรรมแล้วก็มุนอุ้ยปุ้ย มุนอุ้ยปุ้ยอันก่อสร้างอะนะ เที่ยงธรรมการสร้างอะนะ อันนี้เดเป็นหยัง อ้อแอการสร้างบ่ อายอายอายก้มหน้าก้มตาโอ้ยยอมรับความ สู้ความจริงเลยสิง เป็นไงนะครับช่างสิงนี่ก็เป็นช่างมีฝีมือนะครับ เป็นบางเรื่องนะครับ
เขาก็ไม่ได้เรื่องอื่นเลยว่า
นี่นะครับเพิ่นปูกระเบื้องพร้อม ทาสีไปนำ
ถ้าแก้แย่กันมา
โอ้ผู้รับเหมาใหญ่มาแล้วครับนะ เสียงรถมอเตอร์ไซค์มาแล้ว
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปิกอัพแล้วผมบริขี่รถเก๋ง
นี่ครับ ก็ยังคงพัฒนาไปอีกเยอะนะครับ สำหรับ วัด แต่ก่อนเป็น ตอนนั้นอยู่ในนามของที่พักสงฆ์นะครับตอนนี้เป็นวัดเลยเนาะครับครูบาครับ ขึ้นวัดได้แล้วมันบอกครับ
ได้เรียบร้อยแล้ว
เนื้อที่มันพอมันบอกครับ
เนื้อที่พอ เปลี่ยนบัญชีใหม่
เปลี่ยนบัญชี แต่ใช้บัญชีเดิมอยู่เนาะ
เป็นสำนักสงฆ์อยู่
ครับ
ไปเปลี่ยนบัญชีใหม่
ครับ นั่นก็คือเจ้าของบริษัทนะครับอ้อแอการช่าง อันสามมือแล้วขุดดินได้แค่นี้ครับ <laughs> เพิ่นบอกเพิ่นบ่ไหวแล้วเพิ่นสิเอาแมคโครมาเพิ่นว่าโอ้
ตัวอย่างให้ลูกน้องเบิ่ง
เออ
เขาผู้รับเหมาเขาไปเอ็ดกระจังกระจีเอ็ดตัวอย่างเขาเบิ่งกับพ่อแล้ว
โอ้ครับ แล้วงานนี้จะฆ่าง่วยกินดีบ่ครับ
บ่
ฮะ
เบิ่งแล้วบ่ผ่านไปคนงาน
ไปเขาเอาไป
มีคนงานผู้เดียวคุ้มยากขนาดมันบ่
พุ่มตัวโตเลยคนงาน
อ้อแอการช่าง หาดีซะนี่มาได้แล้ว แล้วก็ไปลักเครื่องมือผมแล้วก็ถามหาก็บ่เห็น
ลัก ข้าวพอลูกเย็นครับ ข้าวลูกเย็น
โรงเย็นก็มี
อ๋อข้างในเขา
โอ้ย เจ้าถ้าอยู่ทางนอกหาเอาเข้าไว้โลดเจ้านะ เดี๋ยวผมเป็นในค่าซองค่าหยังครูบาสวดผมก็สิจ่ายให้ครับ <laughs> ผมสิใส่ซองครูบาเองดอกครับ เนี่ยครับ ตามมาดูทางซุนนะครับ 44 เซน ปึ๊บ เอาขีดไว้ หักซ้ำ ขีดไว้จะดี โอเค นี่ครับคือวิธีการวัดนะครับ วัดเสานะครับ ต่างระดับนะครับ เพราะว่ามันจะมีขอบไม้นี่ มาวัดที่หามีอีกเส้นนึงนี่มะ ดีดเส้น เอาบันไดก็ได้ ช่างซุนนี่ก็จะทำงานกับผมมานานแล้วนะครับ จากนู่นแหละวัดกวนบุญนะครับนะ ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานเคย เป็นชาวบ้านกวนบุญ มาดูการหา center นะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ ต้องมีฉากนะครับ ประกอบ ปึ๊บ ครับ เราก็จะมาเบิ่งกันอ้อแอการช่างนะครับ ขุดดินไปขุดดินมา ผสมปูนแล้วก็เฮ็ด3อย่างในเวลาเดียวกันพิลึกฝีมือ ตอนนี้กำลังผสมสีครับ
มาพาตมาเฮ้ยตมาเอาของเดี๋ยว
นี่ก็คือความม่วนซื่นในการทำงานนะครับ อย่าซีเรียสเพราะว่าการทำงานต้องมีการปลดปล่อยนะครับ ช่างน็อตนี่ก็จักไปใส่ผู้ไปผู้มาอยู่ไปเอาเต้าดีเซนมาหามไปครับก็คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ